สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะสวัสดีวันอาทิตย์ที่ 14เนาะ พอดีคุณสุก็ ไม่ได้อัดวีโอ2วันก็เลยหลงวันอัดเรื่องที่12ใช่ไหมคะอ๋อไม่ได้อัดวันเดียวเนาะ13เหมือนขาดเป็นเดือนๆเลยเนาะ ไปหาหมอมาค่ะรายงานผลนะคะ วันนี้วันเลือกตั้งที่กาฬสินธุ์ก็เลือกสทก็เลยไปเลือกตั้งนะป่วยอยู่ก็ยังไปนะ ทำหน้าที่นะคะทำหน้าที่ของตัวเอง หน้าที่พึงมีเราก็ทำไปนะคะ ทำในสิ่งที่เขาให้ทำเราก็ทำนะคะ <coughs> เมื่อวานนี้คุณสุไปหาหมอค่ะไปเจาะเลือดนะคะเจาะเลือดดูค่าของไตนะคะ แล้วก็ ไปดูค่าของไตแล้วก็เจาะเลือดดู เบาหวานนะคะแล้วก็ความดันนะคะความดันก็ปกติเบาหวานก็ปกติ <laughs> หมอบอกว่า โอ้ ไตนี่ดีมาก <laughs> ไตดีมากก็ขอบคุณ เจาะเลือดนะคะการเจาะเลือดก็คือการหาค่าของไตนะคะ เมื่อวานนี้ไปเจาะก็ ไปเที่ยงแล้วเขาไปรับผลบ่าย 4 โมงแล้วก็วันนี้เช้าก็เลยไปให้หมอที่คลินิกคุณสุ หมอเลยว่าโอ้โหคุณแม่เป็นเยอะนะ หมอบอกว่าผลมาจากโควิดนะคะจาก ผลที่ภูมิคุ้มกันเราบกพร่องนะคะเกิดจากที่เราเป็นโควิดแล้วก็ทำลายภูมิคุ้มกันเรานะคะก็แต่ หมอบอกว่าคุณแม่เป็นเยอะหน่อย <laughs> คนอื่นอาจจะเป็นน้อยคุณแม่อาจจะเป็นเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะหมอเลยฉีดยาไปเข็มหนึ่งแล้วก็ให้ยานะคะให้ยามานะคะ ก็ เมื่อคืนนี้ <coughs> ให้ยา <coughs> แต่ยังไม่ได้ทานนะคะแล้วก็อย่าทา <laughs> อย่าทานะคะแม่บอก คุณสุบอกว่าแล้วคุณแม่จะทาได้ไงเมื่อเป็นทั้งตัว <laughs> ก็เลยหัวเราะงั้นคุณแม่เอายาไปกิน หมอก็น่ารักค่ะหมอน่ารักคุณหมอก็ชื่อคล้ายๆคุณสุนะคะศรีวรา <laughs> คุณหมอศรีวรานะคะ เขาก็น่ารักดีนะคะเขาก็น่ารักดีนะ ค่าหาหมอก็ไม่ค่อยแพงนะคะโอเค เมื่อย <laughs> เป็นลองโควิดเมื่อยเมื่อคืนนี้คุณสุก็ บ้านหมุน <coughs> หลับตานะคะหลับตาบ้านหมุน <laughs> เดี๋ยว พอดีเมื่อเช้าไปเลือกสถไปกากบาทมาไปใช้สิทธิ์ แล้วก็ไปหาหมอเดี๋ยวสักพักไลฟ์เสร็จก็จะนอนเดี๋ยวรายงานผลอาการนะคะอาการ <laughs> รายงานอาการของคุณสุว่าไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างนี้นะคะเนาะยังอยู่ <laughs> ยังหายใจอยู่แต่หายใจรวยริน อันนี้ใส่เสื้อสีแดงผ้าฝ้ายนะคะแขนยาว9 เมตรนะคะแล้วก็ผ้าถุงเชียงตุงนะคะผืนเก่าของคุณสุนะคะก็สีเทาตีนแดงนะคะ คือไม่มีแล้วนะคะตอนนี้ไม่มีสักผืนแล้วก็คือเขาไม่ทอแล้วค่ะหมดแล้วหมดสต็อก หมดสต็อกนะคะก็ขอโทษบางครั้งก็จะเกาไปด้วยคุยไปด้วยนะคะคืออย่าว่ากันเพราะว่าอาการของคนป่วยเหมือนกับครูบาบุญชุ่มใช่ไหมคะครูบาบุญชุ่มท่านก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ แต่ในบางครั้งที่อาการป่วยไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะคะ ที่จริงสติมีแต่มันควบคุมคือมันเลียขึ้นสมองมันควบคุมสมองไม่ได้นะคะ เขาบอกว่าอย่าทำอะไรที่สุดโต่ง แต่ถ้าไม่สุดโต่งก็ไม่เห็นทำเขาว่านะ เขาบอกว่าธรรมะธรรมะหรือว่า ผลของกรรมดีเฉียดเส้นตายนิดเดียว ถ้าไม่ถึงเฉียดเส้นตายไม่เห็นผลของกรรมดีนะคะนั่นนะฮะธรรมะก็เช่นกันนะธรรมะก็อยู่ใกล้กับเส้นตายนิดนึง แต่ธรรมก็เหมือนกันนะคะเขาบอกว่านั่งจนโอ้โหเหมือนใจจะขาดมันกระดูกจะแตกนะเหมือนจะตายเหมือนจะหายใจไม่ได้เหมือนจะดูกจะ หักออกขานั่งสมาธิเหมือนขามันจะแตกนะฮะแต่เขาบอกว่า ถ้าผ่านเส้นจะตายนะผ่านไปแล้วก็จะหลุดแล้วนะคะก็จะอยู่ยานที่สบายเบาๆตัวเบาแล้วนะคะ แต่คนเราก็จะออกตอนช่วงใจจะขาด เป็นทุกคนเป็นทุกคนนะคะเข้าใจนะคะ วันนี้คุณสุก็ปวดข้อนะปวดตามกระดูกทุกข้อข้อคอข้อขาเมื่อเช้าเลยฝืนใจอะ7 โมงก็ฝืนใจไปเดินที่กุดอย่างเดินให้มันเจอแสง ก็คือให้เจอวิตามินดีใช่ไหมตอนเช้าก็เดินได้3 รอบนะคะ ก็เดินชิวๆก็พยายามฝืนตัวเองถ้าไม่ฝืนเดี๋ยว ก็โรคเขาจะชวนไปอยู่ด้วย เดี๋ยวเขาจะชนะไงค่ะคือเราก็พยายามให้ตัวเราชนะนะคะที่ใจอย่าเต็มร้อยแต่สังขารนะคะน่าจะเลียลิบหลีแล้ว โอเคนะคะคุณสุวันนี้ก็เมื่อวานนี้คุณสุแพ็คตัวสีเทาเงินนะคะลายดอกมะลิไปส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะก็เมื่อวานเลยไม่ได้ไลฟ์ก็เลยเอานางตัวเก่ามาใส่ไว้เพื่อไม่ให้หุ่นเขาโป๊นะคะตัวดอกมะลินะคะสีครีมสีเบจนะคะก็ใส่นางไว้เพื่อไม่ให้นางโป๊เนาะก็ ให้ออกกล้องดูดี เสื้อของพี่สาวนะคะส่วนไอ้ ตัวนี้คุณสุก็ ใส่เสื้อขาวของคุณสุนะคะขาวแดงจะได้ตัดขึ้นหน่อยนะคะอันนี้ก็แดงเทา แดงเทานะคะได้ตัดขึ้นกันหน่อยนะคะขาวแดงตัวนี้เป็นงานปักไทยลือนะคะเป็นลายเดียวกันกับสี กะปิโนตนะคะสีกะปิโนตที่เพื่อนๆถามหาที่บอกว่า ยังมาอีกไหมคือหมดไปแล้วนะคะ ผ้าตัวนี้เวลาตัดออกมาเนียบมากนะคะใส่สบายมากสวยมากไม่น่าเชื่อนะคะลองเอานางสีแดงไปวันนี้คุณสุจะมาลดตัวไทยลื้อตัวนี้ตัวไทยลื้อที่เหลือนะคะเนาะคือตัวนี้นะคะถ้าใครตัดออกมานะคะสวยมากเดี๋ยวคุณสุจะเอาสีแดงไปตัดให้ชมนะใส่ให้ชมนะคะสวยจริงๆแล้วก็ผ้าเขาใส่แล้วสบายมากแล้วก็เนียบมากนะคะก็ส่วนมากคนก็ซื้อสีกะปินูดใช่ไหมคะแต่นี่กะปินูดหมดแล้วนะคะก็เหลือสีแดงแล้วก็เหลือสี ส้มนะคะสี ไม่ใช่ชมพู หรือส้มอะไรเนี่ยค่ะ เดี๋ยวคุณสุให้ชม เหลือ3สีนะคะ ถ้าไม่เชื่อลองดูนะคะเราจะบอกว่าผ้าอะไรทำไมมันเนียบขนาดนี้นะคะ คุ้มมากนะคะตัวนี้เป็นส้มอิฐนะคะ ส้มไม่แก๊สนะคะตัดออกมานี่สวยจริงๆนะคะ นะเป็นตัวเดียวกันที่สีกะปินูดที่เพื่อนๆถามหานะคะลองเอานางไปนางเหลือสีละผืนนะคะสีละผืนก็สีส้มแล้วก็สีชมพูนะคะคุณสุก็ลดเท่าทุนเลยนะคะเท่าทุน ตัวนี้ส่งแพงมากนะคะส่งแพงมากนะคะคุณสุลดเหลือ230 บาทนะคะ คือ10 บาทตามหลักคุณสุจะลด220แต่นี้ คือค่าขนส่งคุณสุไหมคะ10 บาท <laughs> ที่จริงค่าขนส่งคุณสุมันตกผืนละ15นะคุณสุ10 บาทเอาค่าขนส่งคืนนะคะคุณสุซื้อมา220 บาทนะคะตัวนี้แพงนะคะดูผ้าเขานะคะ ดูผ้าเขาที่ว่า ทอที่ว่า ไม่มีที่ตำหนินะคะทอที่ว่านิบนิบเลยนะคะเอาไปใส่ชิวๆได้สบายๆเทียบกับผ้าถุงผืนเป็น หมื่นเป็นพันได้เลยนะคะ230 บาทนะคะเหลือผืนหนึ่งนะคะ แล้วก็เหลือสีชมพูนะคะ ใครไปงานแต่งงานอะไรก็คิดว่ารู้สึกคิดว่าตอนนี้ ผืนนี้ออก ตัดใส่แล้วไม่มีน้อยหน้าเพราะว่าถ้าเราใส่กับ เสื้อถักของเรานะคะ สีขาวสีครีมนะคะสีเบจสีชมพูอ่อนๆนะคะรับรองนะคะคนมองแน่นอนนะคะสวยมากนะคะ อันนี้สีชมพูนะคะมีสีส้มอีสีชมพูแล้วก็สีแดงนะคะ3สีนะคะ230 บาทนะคะคิดว่าคุ้มนะคะเพราะว่าเขาตักเขาปักเกือบทั้งผืนนะคะปักเกือบทั้งผืนเลยแต่ผ้าเขาเป็น ได้เส้นเล็กๆทอแน่นๆนะคะ ลองดูนะคะลองดูนะคะคุณสุก็จะเหลือพวกไทยลื้อปักพวกนี้ก็คุณสุจะเอามาลดนะคะ อย่างตัวนี้นะคะตัวดำเนี่ย ถ้าตัดออกมานะคะนางจะเด่นมากแล้วเดินไปไหนสวยมากแต่งานเขาก็คือเนียบมากนะคะงานพวกนี้เนียบมากรับรองนะคะเป็นผ้าที่ต้นทุนสูงสำหรับคุณสุตอนแรกคุณสุจะไม่ลดนะสุเห็นเขาอยู่นานแล้วแล้วคุณสุก็เหมือน จะนอนเสืออีกนาน วันนี้ไปฉีดยามาเหมือนมีพลังใจ พลังใจก็นะ ลองดูนะคะ นะคะงานปักตัวนี้เขาปักเนียบมากนะคะดูงานปักเขา นะคะเขาดำจริงแต่เขาเด่นเห็นไหมคะแล้วก็มีน้ำไหลเล็กๆนะคะ สู้ขาย230 บาทนะคะ สวยมากค่ะตัวนี้ต้นทุนจะสูงมากนะคะ สูงมากนะคะแล้วสุขายเอาทุนคืนมานะคะเพราะว่า สุดตัดตัวหนึ่งไปแล้วก็ใส่มันจะนิ่มมากนะคะใส่นี่คือสบายเลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณสุใส่ให้ดูนะคะสุมีผืนหนึ่งที่ตัดมาแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้สุจะใส่ให้ชมนะคะ โอเคตัวนี้จะเป็นเทานะคะเทาดำเห็นไหมคะสีเขาจะซอฟต์ลงมานะคะใส่แล้วก็ออกสวยเพราะว่าลายเขาอยู่ตรงกลางนะคะหัวท้ายดำนะคะเดี๋ยวคุณสุขอคลิปที่2นะคะ